สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้อาบน้ำอาบในแล้วเรียบร้อยป้องปาย เลิกงานเลิกการพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มากินลาบซี้นกันพี่น้องป้องปาย หั่น แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนหั่นพี่น้องป้องปายเอ้ย ผมเฮาก็อาจจะยุ่งเหยิงแน่พี่น้องป้องปาย อาบน้ำอาบในหากันแล้วเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ มื้อนี้มากินลาบซี้นอีกแล้วเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ เฮามาลาบกันเลยพี่น้องเอ้ย ลาบให้พี่น้องเบิ่งพร้อม ที่ใส่คือใส่ข่าตะไคร้เด้อพี่น้องเอ้ย ดับกลิ่นดับคาว เฮาลาบแบบลาวๆเด้อพี่น้องป้องปาย ลาบแบบ ข้าวคั่วก็เทลงไปเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆ เลือดเด้อพี่น้อง นี่เลือด อยู่ห้องแบบเรียวๆไปเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ห้อง อยู่ห้อง กินแบบแซ่บๆไปเลยอยู่ห้อง เฮาจะกินแบบใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ปรุงก็แล้วพี่น้องป้องปาย ใส่แป้งนัว แซ่บหลาย แซ่บเนาะ เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ดับคาวไปเลย น้ำปลา ตามด้วยมีหยังอีกพี่น้อง หอมมันเนาะ ใส่หอม จบ เฮามาคนบัดทีนี้พี่น้อง แล้วมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังบ่ พี่น้องป้องปาย บ่มีน้ำบ่มีใน เห็นบ่ คือมันเก่า คือแดงแบบนี้เนาะ หอมเนาะ หอมกลิ่นข้าวคั่ว เลิกงานเลิกการพี่น้อง อาบน้ำอาบในแล้ว แล้วก็มาลาบซี้นกิน ซื้อซี้นมาจากตลาด พี่น้องป้องปาย มาลาบซี้นให้พี่น้องเบิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องป้องปายเด้อ ซุมหมู่เจ้าสู่ผู้สู่คน ดาวดาว มีหลายคนได้ถามนะพี่น้องเอ้ย มันเว้าอีหยังซุมหมู่เจ้าดาวดาว จักข้อยก็ได้ ข้อยเห็นเขาเว้าหลายคน ข้อยก็เลยเว้า เป็นคำพังเพยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าว่าเด้อว่า มาซิมพี่น้อง ได้ที่ได้ทางบุ จางจักหน่อยพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็ได้ ปลาแดกก็ใส่บ่วะ บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง ลาบอันซี้นงานบุญบ้านเฮา <laughs> พี่น้องป้องปาย มาลาบ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยนะพี่น้อง เฮาบ่หลาย อันนี้เฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว คนเนี่ย ให้ดาวไปใส่บีพี่น้อง ให้ดาวไปใส่บี มาพี่น้องป้องปาย เฮาลาบเสร็จเรียบร้อย เข้ามากินกันเลยบัดทีนี้พี่ เห็นบ่ พี่น้องป้องปาย แดงเจ๊วาย พี่น้อง มาเด้อ มากินนำข้อย ซุมเจ้าดาวดาก อี เป็นตาแซ่บบ่ ซุมเจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ป้องปายมากินนำข้อยเด้อ ข้าวเหนียวเฮาก็มีพี่น้อง ผักกับเฮานะเยอะแยะพี่น้องป้องปาย หลวงหลายไพ่มากพี่ กระทอกกระถินเฮาพี่น้องป้องปาย หัวปอกหัวปี เอามากินพี่น้อง ยังบ่กินก็เอือมหมดเลยพี่น้อง มาเริ่มกินกันพี่น้อง ก้อยซี้น แซ่บครับ โดนๆ เฮากินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดูดอก บ่มีเวลาเฮ็ด เลิกงานมากัน ยุงครับพี่น้อง ยุงอยู่ห้องก็หลายหลาย ความแดงๆ เลือดแดงๆ พี่น้อง คักเลยพี่น้องอ่ะ นุ่มพี่น้อง มะกะดินโอ้ย แซ่บคักเลย นั่นโดนกินเทื่อนึงพี่น้อง ผมเฮาอะ หักอาบน้ำแล้ว ยาก็แห้ง <coughs> ฟ้าวไม่กิน กินแต่ค่อยปะ พี่น้องอ่ะ ยุงหลาย บ่ได้ฉีดยากันยุง ห้องอะไร ข้าวติ๊บหนึ่ง แซ่บคักพี่น้อง โหระพาเฮา หากินอยู่บ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย หลายคน มันก็แซ่บ เอ้ย หลายคน นี่กินคนเดียว มันเป็นแซ่บจังได๋เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยจะบอกให้ หอมข้าวคั่ว คิดอยากลาบซี้น พี่น้องเอ้ย ให้ไปซื้อมาลาบอยู่ นี่ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ กินคนเดียวก็ได้ กินได้หลายส่ำใด ใส่ยากเนาะ แม่นบ่ ตอนล่างอะแซ่บมากพี่น้อง แซ่บเลย พี่น้อง ล่ำลาไปเลย หากว่าอะไรก็แชร์กดติดตามพี่น้องนะ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ใต้คลิป คอมเมนต์คุยกันได้พี่น้องเอ้ย ถ้ารู้สึกสุกดิบเด้อ คุยมาเลยใต้คอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องป้องปาย คลิปหน้าเฮาคงพบพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ อิ่มพี่น้องเอ้ย กินอาหารบ่ได้ อำลาพี่น้องไป ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ สุ่มหมู่เจ้าทั้งหลาย สวัสดี